รู้อ่อนน้อมถ่อมตนให้คนรัก ดีกว่าจักทำเก่งอวดเบ่งเขา คุณความดีแม้เห็นเป็นแค่เงา แต่ติดตามตัวเราไปจนตาย คนด้อยกว่าเรานี้มีมากเหลือ คนเขาเหนือกว่าเราก็มีถม อย่าเย่อหยิ่งทรนงมัวหลงงม อย่าหลงชมว่าตัวเด่นจะเป็นภัย กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง สิบเอ็ด แนวทางเอาตัวรอดแบบคนฉลาดเขาทำ ท่านผู้ฟังครับ และหากจะกล่าวถึงสังคมของเราในยุคปัจจุบันนี้ มันก็มีความน่ากลัว ทั้งก็ยังมีการแข่งขันกันในเรื่องต่างๆมากมาย แต่ก็จะมีสักกี่คนที่จะเอาตัวเองให้รอด ท่ามกลางสังคมที่แข่งขันกันแบบนี้ ฉะนั้นในวันนี้ผมก็จึงขอนำพาท่านผู้ฟังทุกท่าน มาพิจารณาถึงวิธีการและแนวทาง ของคนที่เขารู้จักเอาตัวรอดเป็นนั้น เขาทำอะไรแบบไหนอย่างไรกันบ้าง และก็มีให้ได้พิจารณากันทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่งก็คือคนที่ชอบอยู่กับตัวเอง นั่นก็เพราะว่า ก็เพราะว่าคนที่เขาฉลาดส่วนใหญ่นี้ เขาก็ค่อนข้างที่จะมีความเป็นปัจเจกบุคคล ซึ่งก็คาดเดาได้ว่า พวกเขาก็อาจจะใช้เวลาเหล่านั้น ขบคิดคำถาม หรือบางเรื่องที่ตัวเองกำลังสนใจ หรือสิ่งที่มีความสัมพันธ์ในชีวิตจริง ที่หลายครั้งเราก็เกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ในเวลาที่อยู่คนเดียวนี่แหละครับ ข้อที่สอง รู้ว่าตัวเองไม่รู้ ก็คือคนที่ไม่กลัวที่จะพูดว่าฉันไม่รู้ และก็พร้อมที่จะเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ ก็เพราะว่าคนที่เขาไม่ฉลาด เขาก็จะประเมินความสามารถของตัวเองสูงกว่าความเป็นจริงมาก และจากผลการทดลองก็ได้ระบุไว้ว่า นักเรียนกลุ่มที่ได้คะแนนต่ำที่สุด จากการที่ได้ลองทำข้อสอบประเมิน คำตอบที่ตัวเองจะตอบถูกนั้น ก็มีเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทว่าในขณะเดียวกันนั้น นักเรียนกลุ่มที่ได้คะแนนสูงสุด เขาก็ได้ประเมินไว้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากกว่าครับ ข้อที่สาม ปรับตัวและยืดหยุ่น ก็เพราะว่าคนที่เขาฉลาดนั้น เขาก็มักที่จะมีความยืดหยุ่น และก็สามารถที่จะปรับตัวได้ดีในสถานการณ์ต่างๆ โดยที่เขาก็ไม่หวั่นไหวกับความไม่ชัดเจนหรือข้อจำกัดใดๆ และก็มีผลงานวิจัยในด้านจิตวิทยาออกมาสนับสนุนว่า สติปัญญาก็สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปได้ครับ ข้อที่สี่ เปิดกว้าง ก็เพราะคนที่เขาฉลาด เขาก็จะไม่ปิดกั้นตัวเองเมื่อมีโอกาสหรือไอเดียใหม่ๆเข้ามา เขาก็มักที่จะมองหาทางเลือก แล้วก็ชั่งน้ำหนัก เพื่อที่จะหาเหตุผลที่ดีที่สุด คนเหล่านี้ก็จะเกลียดการยอมรับอะไรง่ายๆ ก็เพราะว่าเขาจะหาคำตอบจนกว่ามันจะมีหลักฐานที่ยืนยันได้จริงๆเท่านั้นครับ ข้อที่ห้า ใคร่ครวญกับคำถามที่มันยากๆ ก็เพราะว่าคนฉลาดนี้ เขาก็มักที่จะมีคำถามเกี่ยวกับจักรวาลและความหมายของชีวิต พวกเขาก็จึงมักที่จะกระวนกระวายกับเรื่องเหล่านี้ ที่ก็อาจจะมีส่วนจริงอยู่บ้าง ก็เพราะว่าปราชญ์คนสำคัญสำคัญทั้งหลายในโลกนี้ เขาก็ล้วนแล้วแต่ตั้งคำถามพื้นๆ กับคำถามที่ว่าชีวิตคืออะไรนี่แหละครับ ข้อที่หก มีวินัย และความมีวินัยหรือความสามารถในการควบคุมตัวเอง ก็มีความเกี่ยวข้องกับความฉลาด และจากการศึกษาทดลอง ในปี สองพันเก้า ก็ได้มีผู้ร่วมทดลอง เลือกระหว่างการได้รับเงินจำนวนหนึ่งทันที หรือรอรับเงินก้อนใหญ่ภายหลัง และผลก็ปรากฏว่า กลุ่มผู้ร่วมทดลองที่เลือกจะรอรับเงินก้อนใหญ่ในภายหลังนั้น เขาก็มักที่จะทำคะแนนในการทดสอบสติปัญญาได้สูงกว่าอีกกลุ่มหนึ่ง ที่เลือกจะรับเงินในจำนวนหนึ่งในทันที ข้อที่เจ็ด มีความสนใจใคร่รู้อยู่ตลอดเวลา และนักวิทยาศาสตร์ชื่อก้องโลกอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ เขาก็เคยพูดถึงตัวเองไว้ว่า ผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะมีความสามารถพิเศษอะไรเหนือไปกว่าใครเลย ผมก็เป็นเพียงแค่คนคนหนึ่งที่มีความสนใจใคร่รู้มากกว่าคนอื่นเท่านั้นเอง และก็มีงานวิจัยฉบับหนึ่งที่ตีพิมพ์ในปี สองพันสิบหก ที่ระบุไว้ว่า การได้เปิดโลกในวัยเด็ก สัมพันธ์กับความสนใจใคร่รู้ในตอนโตเป็นผู้ใหญ่ ข้อที่แปด ก็คือคนที่หมั่นคอยเอาใจใส่คนรอบข้าง ก็เพราะว่าคนที่เอาใจใส่เรื่องความต้องการ ความรู้สึกของผู้อื่น และทำในสิ่งที่คนเหล่านั้นต้องการ ก็ถือได้ว่าเป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์ ขณะเดียวกันนั้น ความฉลาดทางอารมณ์นี้ ก็ยังหมายถึงความสนใจที่จะเข้าไปพูดคุยกับผู้คนใหม่ๆ และก็พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆ จากคนที่ได้พูดคุยด้วยครับ ข้อที่เก้า มีอารมณ์ขัน ก็เพราะว่าคนที่มีอารมณ์ขันส่วนใหญ่นั้น ก็มักจะเป็นคนที่มีความฉลาด และก็มีงานศึกษาชิ้นหนึ่งที่ได้ระบุไว้ว่า คนที่สามารถทำคะแนนในการเขียนบรรยายการ์ตูนตลกได้สูงๆได้เยอะๆ ก็จะเป็นคนที่มีความฉลาดด้านการใช้ภาษา ขณะเดียวกันนั้นก็มีงานศึกษาอีกชิ้นหนึ่งที่ได้ระบุไว้ว่า นักแสดงตลกส่วนมากนั้นก็มักที่จะทำคะแนนความฉลาดทางด้านภาษา ที่สามารถทำได้สูงกว่าค่าเฉลี่ยของคนทั่วไปครับ ข้อที่สิบ รู้จักที่จะผัดวันประกันพรุ่ง และก็มีคนฉลาดส่วนหนึ่งที่เขาจะผัดวันประกันพรุ่งจากงานที่เขาได้ทำเป็นประจำหรือได้ทำซ้ำๆในเวลาที่เขาได้พบกับเป้าหมายหรือสิ่งที่มีความสำคัญกว่า และก็มีนักจิตวิทยาท่านหนึ่งได้กล่าวเอาไว้ว่า นี่ก็คือหัวใจของการสร้างสรรค์นวัตกรรมเลยก็ว่าได้ ก็มีตัวอย่างครับ ก็อย่างเช่นเมื่อสตีฟ จ็อบส์เขาต้องการความเป็นไปได้ใหม่ๆ เขาก็จะใช้เวลาไปกับการถกเถียงเพื่อที่จะหาไอเดียที่มีความแตกต่าง และก็พร้อมจะหันหลังให้กับไอเดียพื้นๆ หรืออะไรที่คนอื่นๆก็สามารถจะเดาได้ครับ ข้อที่สิบเอ็ด สามารถเชื่อมโยงความคิดในเรื่องต่างๆได้ ก็เพราะว่าคนที่เขามีความฉลาดนี้ เขาก็จะสามารถมองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เพราะว่าพวกเขาสามารถเชื่อมโยงความคิดจากเรื่องที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวกันได้ ก็ขอยกตัวอย่าง ก็อย่างเช่นว่า ซาซึมิกับแตงโมนี้มันมีความเหมือนกันตรงไหน และคำตอบก็คือ ทั้งซาซึมิและแตงโมนั้น สองอย่างนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องปรุงสุก และก็ต้องกินตอนที่มันดิบและเย็นเหมือนกัน มันก็ถึงจะอร่อยครับ และในโอกาสนี้ ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนออีกสักหนึ่งหัวข้อ สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่กำลังรู้สึกว่าชีวิตของตนนี้ได้เคยทำวิบากกรรมที่หนักหนาสาหัส หรือสิ่งที่ได้เคยทำผิดพลาดไปในอดีต ทั้งที่เราอาจจะจำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ดี หรือที่เรียกว่าเป็นวิบากผลของอกุศลกรรมเก่า ที่มาตัดรอนเราในปัจจุบันนี้ ทำให้ชีวิตของเรานี้จึงต้องประสบแต่ปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมาย ผมก็จึงขอนำเสนอวิธีการลดวิบากกรรมแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ ท่านผู้ฟังครับ หากว่าเรามีความต้องการ อยากที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆ ก็จำต้องลดวิบากกรรมที่ไม่ดีให้น้อยลง หรือให้มันบรรเทาเบาบางลงไปบ้าง เพื่อที่เราจะได้มีชีวิตใหม่ ด้วยการเสริมบุญ ด้วยมหากุศลจิต ก็ต้องใช้ความเพียรในการทำความดีมากๆ โดยสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ครับ อย่างที่หนึ่งนั้นก็คือการที่เราต้องสวดมนต์ไหว้พระทุกวันทั้งในเวลาเช้าและเย็น อย่าได้ขาด สวดช้าๆ ทำความรู้สึกให้สบายๆ ทำจิตของเราให้เป็นกุศล และในการสวดมนต์นี้เราก็จำเป็นต้องศึกษา ต้องทำความเข้าใจถึงเนื้อความเพื่อที่จะพิจารณาในการสวด จิตของเรานี้ก็จึงจะมีความสงบครับ ในข้อที่สองนี้ก็คือการอธิษฐานต่อพระรัตนตรัยเพื่อเปิดทางให้แก่ชีวิต เป็นการอธิษฐานบารมี ซึ่งก็คือการขออานุภาพ อำนาจคุณอันยิ่งใหญ่แห่งพระรัตนตรัย ให้ได้ช่วยเปิดทางให้แก่ชีวิตของเรานั่นเองครับ ในข้อที่สามก็คือการฟังธรรมะ เช่นพระพุทธประวัติ หรืออนุพุทธประวัติ คือชีวิตของพุทธสาวกสาวิกา ท่านก็จะได้พบว่าชีวิตของบางท่านนี้มีความน่าสงสารมากกว่าตัวเราเสียอีก และก็จะเห็นได้ว่าตัวของเรานี้ไม่ใช่คนที่โชคร้ายที่สุดในโลก ท่านเหล่านั้นได้เพียรต่อสู้กับชีวิตที่แสนจะลำบากหนักหนายิ่งกว่าเราเสียอีกครับ และในข้อที่สี่ก็คือการที่เราต้องหมั่นให้ทานอยู่เป็นนิจเป็นประจำ ก็คือการถวายอาหารพระทำบุญใส่บาตรเป็นประจำ เพื่อที่จะทำให้จิตของเรานี้เสพกุศลนานๆ ให้ได้รู้จักสละ ละความตระหนี่ทีเหนียวในตน และสิ่งที่สำคัญนั้นก็คือการดูแลพ่อและแม่ หรือบุพการีผู้มีพระคุณของเรา จะต้องดูแลท่านให้ดีที่สุด ดังมีความในพุทธพจน์ที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี้ท่านได้ตรัสไว้ว่า บิดาและมารดาก็คือพระอรหันต์ทำบุญกับพระอรหันต์ที่บ้านนั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดครับ และในข้อสุดท้ายก็คือข้อที่ห้า สำหรับท่านที่ยังมีความใหม่ในธรรมนี้ ก็จำต้องหาเวลาที่จะฝึกหัดกรรมฐานกันได้แล้ว ก็โดยการหาฟังที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้สอน แล้วก็นั่งภาวนาตามไป นั่นก็เพราะว่าไม่มีบุญใดที่จะสูงไปกว่าการเจริญสติปัญญาเพื่อพัฒนาชีวิตอีกแล้ว ทำให้ได้ทำจิตให้เป็นกุศลบ่อยๆ ซึ่งก็เปรียบได้กับการปลูกข้าวเพื่อที่จะให้ได้เมล็ดข้าวสาร และจิตที่เป็นกุศลนี้ก็จะมีผลให้ได้เป็นสุขเสมอ ทั้งในปัจจุบันและอนาคต และก็ขอให้ทุกท่านได้สู้ภาคเพียรเอาชนะทุกอุปสรรคปัญหาในชีวิตด้วยความดี ขอเพียงให้เราได้ตั้งสัจจะมุ่งมั่นทำให้ได้จริงในทุกๆวันจะได้ขาด แล้วชีวิตของทุกๆท่านก็จะได้พบกับความเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังได้พิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติธรรมเตือนใจ นำมาพูดคุยให้ท่านผู้ฟังได้นำไปฉุกคิดพิจารณาก่อนจากกันอีกเช่นเคยครับ ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง อย่าได้มัวไปเสียเวลากับคนที่ไม่เข้าใจเรา ท่านผู้ฟังครับ ในบางครั้งบางโอกาสกับเรื่องบางเรื่องนั้น ตัวของเรานี้ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมัวไปเสียเวลาอธิบายกับคนที่ไม่เข้าใจเรา ก็ดูอย่างคนมากมายที่มีดวงตาเหมือนกัน แต่ก็ยังมองไม่เหมือนกัน คนที่มีปากเหมือนกัน แต่ก็ยังพูดไม่เหมือนกัน มีหนึ่งสมองสองมือเหมือนกัน แต่ก็ยังทำไม่เหมือนกัน ก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาที่ปุถุชนเช่นเราท่านทั้งหลายทั้งปวงนี้ ก็ล้วนที่จะเชื่อในสิ่งที่เขาอยากเชื่อ และคนที่จะเข้าใจเรานั้น เขาก็จะเข้าใจเราได้ตั้งแต่แรก คนที่เลือกที่จะไม่เชื่อเรานี้ เขาก็จะไม่เชื่อเราตลอดไป ไม่ว่าตัวของเรานี้ จะไปอธิบายด้วยเหตุผลมากมายสักเพียงใดก็ตาม เพราะฉะนั้นแล้วก็จึงเป็นการเสียเวลาเปล่า ที่เราจะต้องไปอธิบายกับคนที่เข้าใจเราผิด นั่นก็เพราะเขาจะฟังในสิ่งที่เขาอยากจะฟังเท่านั้น เลือกจะฟังแต่ในสิ่งที่เขาอยากจะได้ยิน และในสิ่งที่เขาได้ฟังแล้วชอบ เขาก็ย่อมเลือกที่จะเชื่อ แม้ว่าสิ่งนั้นจะไม่ใช่ข้อเท็จจริงก็ตาม และเมื่อเป็นแบบนั้นแล้ว ก็จึงเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆ ที่ย่อมจะมีคนเข้าใจผิดเราได้ในตลอดเวลาอยู่แล้ว และเมื่อเราได้ทำความเข้าใจในความเป็นจริงอย่างนี้แล้ว ก็จงอย่าได้ไปแคร์ อย่าได้ไปใส่ใจ ไปเสียเวลา ไปหาข้อแก้ตัว หรืออธิบายเพื่อให้เขาเข้าใจถูก เพราะเมื่อตราบใดที่เรายังเป็นตัวของเราเองนี้ ในแบบที่ไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน คนที่มองคนละมุม ยืนคนละที่ ก็จึงเป็นธรรมดาที่จะเห็นความจริงไม่เหมือนกัน ก็เพราะต่างฝ่ายก็ต่างใช้ความคิดที่เข้าข้างตนเอง และก็ต้องทำความเข้าใจถึงความเป็นจริงว่าในชีวิตของคนเรานี้ แม้จะเพียรพยายามที่จะทำคุณความดีมากมายสักเท่าไหร่ แต่ก็คงจะไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนพึงพอใจได้ ก็จึงเป็นเรื่องที่แสนธรรมดาที่ในชีวิตของเราต้องพบเจอกับทั้งผู้คนที่ชอบ และคนที่ไม่ชอบในตัวตนของเรา เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เพราะกาลเวลาเท่านั้นที่จะทำให้ความจริงปรากฏ หากตัวของเรานี้ดีจริงและดีได้นานพอ สักวันหนึ่งคนอื่นๆก็คงอาจจะมองเห็นเองครับ และเพื่อที่จะทำให้ท่านผู้ฟังมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ผมก็จึงขอนำเอานิทานมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังสักเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวที่กล่าวถึงหญิงสาวคนหนึ่ง เธอได้ตั้งท้องโดยที่ไม่รู้ว่าใครคือพ่อของเด็ก พ่อและแม่ของหญิงสาวคนนั้นก็จึงบังคับให้ลูกบอกว่าใครเป็นพ่อของเด็กในท้อง เมื่อหญิงสาวทนแรงกดดันของพ่อและแม่ไม่ไหว เธอก็จึงได้บอกไปว่าพ่อของเด็กนั้นก็คือพระอาวุโสรูปหนึ่งในวัดใกล้บ้านของเรานี่เอง และเมื่อถึงเวลาที่เด็กในท้องได้คลอดออกมาแล้ว คนที่บ้านก็ได้นำเอาเด็กไปหาพระอาวุโสรูปนั้น พระท่านก็บอกเพียงว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วท่านก็รับเด็กเอาไว้ไม่ได้พูดอย่างใดต่อ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพระรูปนั้นก็ได้พาเด็กไปบิณฑบาตด้วยทุกเช้า คนในหมู่บ้านก็ต่างด่าตำหนินินทา ทั้งที่อยู่ต่อหน้าและลับหลัง และเมื่อเวลาหนึ่งปีได้ผ่านไปหญิงสาวก็รู้สึกผิดก็จึงได้สารภาพกับพ่อและแม่ว่า แท้ที่จริงแล้วเป็นอีกคนหนึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับพระรูปนั้นเลย ทางครอบครัวก็ได้รู้สึกผิดและละอายแก่ใจมากก็จึงไปพบกับพระอาวุโสรูปนั้น และภาพที่ได้ปรากฏอยู่ต่อหน้าครอบครัวนี้ก็คือ พระรูปนั้นท่านมีร่างกายที่ซูบผอมโทรมลงมากแต่ว่าลูกนั้นกลับอ้วนขาวสมบูรณ์เป็นที่น่ารักมาก หญิงสาวรู้สึกผิดมากก็จึงได้ขอโทษพระอาวุโสรูปนั้น ท่านก็พูดเพียงว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง พระอาวุโสถูกกล่าวหาจนเสียชื่อเสียงป่นปี้แต่ตั้งแต่ต้นจนจบท่านก็ไม่ได้แก้ตัวเลย และถ้าถามว่าเป็นเพราะอะไร พระอาวุโสรูปนี้ท่านก็ได้บอกว่า บวชเป็นพระชื่อเสียงเงินทองต่างก็เป็นของนอกกาย ถึงแม้ว่าคนจะเข้าใจผิดแต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร อาตมาสามารถที่จะช่วยแม่และลูกให้พ้นจากวิกฤตไปได้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง ท่านผู้ฟังครับ ในตอนที่คนอื่นเข้าใจเราผิดนี้เราก็ต้องใช้เวลามากในการอธิบายเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเรา แต่ก็ไม่มีประโยชน์อันใดไม่มีใครฟังไม่มีใครเชื่อ เป็นเรื่องปกติธรรมดาของคนโดยทั่วไป คนเรานั้นจะเชื่อกับข้อมูลที่ได้รับมาครั้งแรกโดยไม่ค่อยพิจารณาว่าความจริงเป็นเช่นอะไร ใช้หลักการการรับรู้ของตัวเองในการเข้าใจ และก็ได้ตัดสินไปก่อนแล้ว นั่นก็เพราะโดยมากแล้วคนเราทั้งหลายนี้ก็ล้วนเชื่อแค่ในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเชื่อเท่านั้น จึงทำให้ได้เกิดมีเรื่องเข้าใจผิดอยู่เรื่อยไปในทุกๆที่ทุกๆสังคมครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่าน เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวของท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ